กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์นะฮะวันนี้ก็มีเหนือดวงมาใหม่ก็เลย เอารุ่นเก่าๆมา ให้รับชมกันนะฮะว่าเหลืออะไรบ้างนะสำหรับรุ่นเก่า แล้วก็เอา องค์ที่แบบถูกสุด ติดมาด้วย1องค์นะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะฮะ สอบถามพูดคุย ถามราคาได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำนะครับตอนนี้ คาดว่าน่าจะ เดี๋ยวจะทำลายเขาเรียกว่าอะไรอะ ลายแบบลายแอดอะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเริ่มจะเต็มละตอนนี้ นะครับ นะ เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับผมโอเค มา ที่เห็นอยู่นี่คือ เหรียญกฐิน65นะครับผมวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เหลือองค์เดียวตอนนี้เนื้อทองแดง ลมดำ นี่นะครับ13676นะครับ13676นะนี่ นะตอนนี้เหลือองค์นี้องค์เดียวนะครับตอนนี้เปิดไว้อยู่ 1,600 นะครับสำหรับ กฐิน65ทองแดงลมดำ หลังยันเหนือดวงนะครับผม นี่หลังยันเหนือดวงออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินเลย กฐินรุ่นแรกเลยนะลูกพี่อันนี้ นะครับ นี่นะครับ เอาไป 1,600 นะ ถูกๆไปก่อนเลยนะลูกพี่ มาต่อไปเป็นพระหลักเลยนะครับพระหลักแบบหลักจริงๆเอาที่ เหนือดวงก่อนแล้วกันเนาะ นี่เหนือดวงตอนนี้มี2องค์นะครับ องค์หนึ่งคือลูกค้าฝากขายตอนนี้ก็ ถามลูกค้าว่า ถ้าเขาต่อนี่ปล่อยหมดเลยมันปล่อยหมดทุกราคาตอนนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ทุกราคาขนาดนั้นนะลูกพี่นะแต่ก็ องค์เนี้ย เป็นพระแท้นะครับ นะ แค่ผิว เขียวๆเนี่ย ไปทำเขียวๆมาประมาณนี้แหละ นะครับก็เลยถูก นะ ก็เลยถูกกว่า ทั่วไปประมาณครึ่งเกือบครึ่งหนึ่งอะ แต่องค์นี้ได้ดีตรงได้ วงเดือนนะนี่ลูกพี่ได้บล็อกวงเดือนนะครับ ได้บล็อกวงเดือน นะองค์นี้ดีได้บล็อกวงเดือนนะครับ อันนี้เปิดไว้หลัก 20,000 ปลายๆนะลูกพี่ นี่นะขนาดทำสียังแพงแต่ก็ถูกในบรรดาตอนนี้ละถูกสุดๆนะครับ ต่อมานี่องค์นี้เพิ่งได้มาใหม่นะ องค์นี้คือ ที่ชอบคือเป็น เหนือดวงที่เป็นพายทองลูกพี่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำทองอ่ะ เนี่ย นี่ เป็นน้ำทองนะครับแบบนี้ อันนี้คือ ผ่านการันตีเขาเรียกว่าอะไร จาก การถาม แท้เก๊มาเป็นที่เรียบร้อยนะลูกพี่100 เสียงคือ แท้หมดนะครับ นี่ องค์นี้ หน้าหลวงปู่อาจจะเปิดหน่อยนะครับอาจจะแบบมีรอยใช้งานนะตรงเนี้ยตรงหน้านะ นอกนั้นสวยปิ๊งเลย นะครับเป็นแบบ ที่ชอบคือเป็นน้ำทองเนี่ยเนาะก็จะสวยดี นะครับ แล้วก็ จริงๆไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากเชียร์ ว่าหลวงปู่จารนะแต่แบบ มี รอย เหมือนแบบรอยจานอะแต่แบบไอเราก็ไม่กล้าฟันธงเพราะว่าหลวงปู่จารแบบถ้าจานแบบนี้น่าจะเป็นแบบวนๆนะถ้าสมมุติจานนะแต่ เอาเป็นว่า ไม่กล้าฟันธงแล้วกันลูกพี่เอาเป็นว่าเป็นรอยแล้วกัน นะ อันนี้คือแดดธรรมชาตินะครับ ที่พี่เห็นทองๆเนี่ยคือเป็นแบบนี้เลยนะ เหรียญจริงๆอ่ะจะออกม่วงๆแดงๆนะแต่แบบไม่ได้ขึ้นแดงแป๊ดหรือม่วงขนาดนั้นแต่ว่าสีทอง จะเด่นสุด นะครับ นะสีทองๆอ่ะเห็นไหม ระยิบระยิบแบบประมาณเนี้ย จะเห็นชัดสุด แล้วก็เป็นบล็อกไม่มีวงเดือนนะครับองค์นี้ นะเป็นไม่มีวงเดือนแล้วก็ไม่มีห่วงเดิมนะเสียดายมาก ไม่มีวงเดือน ด้านหลังก็มีพายทองบ้างเล็กๆนะครับผม นะด้านหลังมีพายทองบ้างเล็กๆนะ นี่ด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลังก็ออกแดงๆเหมือนกันแต่แบบไม่ได้แดงแป๊ดนะพี่นะก็มีพายทองน้ำทอง ปนๆอยู่นะครับ องค์นี้ก็หลัก 40,000 นะครับนี่เห็นไหม องค์เมื่อกี้ ผมบอกแล้วองค์เมื่อกี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเพราะว่า แค่ ทำสีมาก็ถูกไปครึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับองค์นี้ ไม่แน่ใจว่า องค์นี้เนี่ย เดิมเขาใช้แบบไม่ได้เลี่ยมกรอบหรือว่ายังไงหรือว่าไปเอามาจาก ชาวบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า สภาพเนี่ยหลวงปู่ตรงด้านหน้านี้น่าจะ สึกหน่อย นะครับ นิดนึง นะ แต่ได้พายทองสวยมากพายทองนี่ หายากสุดๆนะครับ โอเคไปชึบ รับประกันแท้ทุกองค์นะผมที่ปล่อยนี่คือไม่มีเกณฑ์สักองค์เลยนะครับ แต่แบบอาจจะแบบแท้สภาพนู้นแท้ทำสีนี่ก็ยังบอกนะครับ โอเคต่อไปจินดามณีเหลือองค์เดียวแล้วนะลูกพี่ หมดชุดสวยนี่คือไม่รู้ว่าคราวหน้าจะได้ชุดสวยมาอีกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่ได้มาก็ไม่มีแล้วนะลูกพี่นะหมายถึงว่า <laughs> มันแล้วแต่จังหวะนะครับผม แล้วแต่จังหวะ สมมุติลูกพี่จะมาหา สวยๆคราวหน้าถ้าหมดองค์นี้ก็อาจจะไม่สวยเท่านี้แล้วก็อาจจะหมดแล้วนะลูกพี่ไม่มีละ นะ เพราะนั้นคือได้แล้วแต่จังหวะมานะครับเนี่ยจมูกโด่งสุดปลอกอย่างเงี้ย บางคนชอบ มาถามตอนเนี่ยเดี๋ยวสมมุติปล่อยองค์นี้ไปนะ แล้วก็จะมา มีอีกไหมสวยๆแบบนี้แล้วคราวหน้าผมก็จะได้แบบ ตำหนินู้นตำหนินี้มาแบบนี้ลูกพี่ก็จะแบบไม่เอาอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งมันไม่มีแล้วนะลูกพี่ เหลือองค์เดียวนะครับปิดตาจินดามณีนะครับ ต่อไป สร้างบารมีนะฮะเหรียญรุ่น2นะครับ ออกวัดธาตุประทับนะครับผม นะเนี่ยมีรอยจานหลวงปู่ตรงบริเวณหน้านะครับเนี่ย เหนือดวงเมื่อกี้คล้ายๆองค์นี้เลยแต่แบบผมไม่กล้าฟันธงไงแต่องค์นี้กล้าฟันธงไงเพราะว่าตอนยุคแรกหลวงปู่จานแบบเนี้ยจานวนๆนะครับที่บริเวณใบหน้าหรือบริเวณข้างเหรียญเนี่ยแล้วแต่หลวงปู่เลยแต่องค์นี้จานบริเวณใบหน้านะครับ นะ นี่ จานแค่ด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็สวยงามนะแล้วก็มี ร่องรอยของ สนิมทองเหลืองแบบนี้ ทุกองค์นะแล้วพี่ย้ำเลยว่าทุกองค์จริงๆ นะ มี สวยปิ๊งขนาดไหนก็ต้องมีดำๆเนี่ย บ้างนะครับ องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 15,000 นะตอนนี้ 15,000 และก็องค์สุดท้ายไตรมาส 59 นะครับผม ไตรมาส 59 องค์นี้ก็เหลือองค์เดียวแล้วนะครับ ผิวสวยมากองค์นี้นะ ไตรมาส 59 แบบผิวเดิมๆนะครับผม นี่ ไตรมาส 59 เนี่ย จะมีโค้ดตอกด้านหน้าแบบนี้ตรงนี้นะ แต่องค์นี้ไม่ใช่นะ จะมีด้านโค้ดด้านหน้า แล้วก็โค้ดด้านหลังแบบนี้เนี่ย อันนี้องค์นี้เป็นโค้ดด้านหลังนะครับ นะ มีรอยจานนะครับ วนๆ นะ มีโค้ดตอกด้านหน้า แล้วก็ตอกด้านหลังแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีโค้ดเขาเรียกว่าอะไรนะโค้ดวัดหรือโค้ดอะไรไม่แน่ใจ อันนั้นก็จะสร้างน้อยลงไปอีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ เอ๊ะทำไมของหนูตอกด้านหน้า เอ้าทำไมของหนูตอกด้านหลัง คือมีทั้งสองแบบนะครับผม มีทั้งสองแบบนะ รุ่นนี้แบบ ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่อง การตอกด้วยซ้ำนะลูกพี่ เพราะว่า เขาบอกหมดเลยว่าตอกด้านหน้ากี่องค์ ตอกด้านหลังมีกี่องค์ ตอกโค้ดอันนี้มีกี่องค์ ตอกโค้ดอันนั้นมีกี่องค์แบบเนี้ย คือมี บอกละเอียดนะครับ ไตรมาส 59 นี้จะอยู่ 16,000 นะครับ ผิวแบบนี้นะครับมีเท่านี้แหละ คลิปก็มีเท่านี้นะฮะ ที่ เด็ดก็คือเหนือดวงองค์นี้ นะครับเป็นพายทองชอบมาก ส่วนใครงบน้อยอยากได้พระแท้เหนือดวงสักองค์ก็องค์นี้เลยนะครับ เอาไว้ใช้เองอะ ได้เลย ถ้าขายก็อาจจะขาดทุนแบบนี้แหละ เหมือนที่ลูกค้าผมฝากขายนี่แหละ แต่ถ้าใช้เองนะปกติ นะครับ โอเค ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ